ว่าไง โอ้ผมของเธอยุ่งเหยิงไปหมด ฉันรู้สึกแย่ คนอื่นหัวเราะเยาะเธอแน่ๆ เฮ้ยนั่นคงจัดการยาก หยุด รู้อะไรไหม เดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง นี่คือการจัดแต่งทรงผม เราจะเริ่มด้วยการดึงหนังยางออก โอเค แต่ตอนนี้ฉันผมยุ่งแล้ว เพราะฉันยังทำไม่เสร็จไง เธอต้องการสีสัน ขั้นแรกเราต้องมีปากกามาร์กเกอร์ ฉันจะตัดตรงปลายและเอาไส้หมึกออกมา มันเป็นหลอดหมึกเล็กๆ ซึ่งหมายความว่าฉันเป่ามันได้ ฉันแค่จะเอาเข้าปากและได้แล้ว สีออกมาหมดแล้ว โอเค ตอนนี้ฉันมีสีแล้ว ต่อไปก็ต้องใช้ครีม ฉันจะใส่ลงไปเล็กน้อยแล้วเริ่มผสมกับสี โอเค เราพร้อมสำหรับขั้นตอนต่อไป มีถุงมือพลาสติกแล้ว ถึงเวลาลงมือ ฉันจะทา layer นี้บนปอยผมของเธอ แล้วห่อด้วยแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์ ดี ได้เวลาสีม่วงแล้ว แน่ใจนะว่านี่เป็นความคิดที่ดีจริงๆ ใช่ เธอจะเห็นเองเมื่อทุกอย่างเสร็จ ฟอยล์สำหรับอันนี้ด้วย ตอนนี้เราแค่ต้องรอ เอาล่ะ ได้เวลาเช็คผมแล้ว แค่แกะแผ่นฟอยล์ก็เรียบร้อย โอ้ ฉันกลัวจนไม่กล้ามองเลย เดี๋ยวนะ ผมฉันเหรอ มันเป็นสีเขียว สีม่วง ว้าว น่ารักจัง ฉันชอบมากเลย ฉันว่าเธอต้องการอีกอย่างที่จะทำให้ลุคนี้ดูดีขึ้น เราจะถอดแว่นนี้ออก เธอมองเห็นถ้าไม่ใส่แว่นใช่ไหม รู้อะไรไหม ถอดเสื้อคาร์ดิแกนออกด้วย เราจะเอามันไว้ตรงนั้นที่มันควรอยู่ ใช่ ปลดกระดุมออกหน่อย ฉันรู้สึกค่อนข้าง เอิ่ม น่ารัก ไปกันเถอะ ไปห้องเรียนกัน เอาล่ะ ได้เวลาทดสอบลุคใหม่ของเธอแล้ว ว้าว เธอเห็นสีม่วงและสีเขียวเหมือนที่ฉันเห็นไหม โอ้ พระเจ้า ไม่มีใครหัวเราะ ขอบคุณมากเลย จริงๆ นะ เธอไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาพูดอะไรกับฉันต่อ เขาวางมาดเหมือนรู้ว่ากำลังพูดถึงอะไร และเฮ้ย คิดว่านี่เอาไว้ทำอะไร เอ่อ ไม่ค่อยแน่ใจอ่ะ อืม ฉันว่าเอาไว้ทาปากนะ อิวอยู่ดีๆก็อย่าเอาไปทาปากสิ เธอไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ ฟังนะ ติ๊กต็อกจะบอกเราเอง เออเจ๋งสุดๆเลย เราใช้ palette เพื่อทำสีอะไรก็ได้ที่เราอยากได้ เย้ มันต้องสนุกมากแน่เลย โอเค ได้เวลาสำหรับวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง เอา palette สีมาให้หน่อย ใช่ มันจะใช้ได้ดีเลย ขอมีดหน่อย ระวังล่ะ มันคมนะ มันก็แค่พลาสติก แต่ขอบใจที่เป็นห่วงนะ ฉันว่าจะเริ่มด้วยสีเขียวไอวี่ แค่ขูดด้านบนให้มันหลุดออกมาหน่อย เช็ดเหงื่อหน่อย ขอบคุณคุณพยาบาล อีกนิดนึง และโอเค ฉันว่าใช้ได้แล้ว ตอนนี้ก็แค่เปิดฝาแล้วจุ่มลงไปในผง แล้วพอมันเคลือบทั่วแล้วฉันจะใส่กลับเข้าไปในหลอด จากนั้นก็หมุนให้มันผสมเข้าด้วยกัน จริงๆขั้นตอนนี้สนุกมากเลย กระบวนการนี้ประสบความสำเร็จ ตอนนี้ก็มาลองกัน โอ้ตื่นเต้นจังที่จะได้ลองก่อน ทาปากแล้วนะ คิดว่าไง work ไหม เอากระจกไปแล้วดูเองเลยว้าวมันได้ผลดีมากเลย ชอบจัง นี่มันเจ๋งสุดๆ อาการปวดหัวนี้ไม่มีวันหายไปแง่แง่ทาร์ตนี่ต้องอร่อยแน่เลย เบ็ตตี้ ฉันมีของขวัญให้เธอ โอ้ ขอบใจนะเบลล่า โอ้ ดูสิ มันน่ารักมากเลย ฉันชอบจัง ฉันจะลองใส่เดี๋ยวนี้เลย โอ้ มันใหญ่ไปหน่อยอะแต่ก็ขอบใจนะ เป็นของขวัญที่ช่างคิดดี อยากมีวิธีทำให้มันพอดีตัวจัง เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ แล้วถ้าฉันทำได้ล่ะ เบลล่าดูสิ ฉันมีเข็มกลัดกับเชือก ด้วยสองอย่างนี้ฉันก็จะทำให้ชุดพอดีตัวได้ แค่ต้องกลับด้านเสื้อและใส่กลับหน้าหลัง เอาล่ะ เข็มกลัดได้เวลาทำงานแล้ว ฉันจะดึงเสื้อเข้ามา มันจะได้พอดีตัว แล้วก็ติดเข็มกลัด ต้องให้แน่ใจว่าฉันทำทั้งสองฝั่งตะเข็บนะ แล้วก็ได้เวลาสอดเชือกเข้าไป สอดผ่านเข็มกลัดทั้งสองฝั่งแบบนี้ แล้วก็ผูกปมให้แน่น โอเค ได้เวลากลับด้านชุดแล้ว yes ได้ผล ตอนนี้พอดีเป๊ะเลย ว้าว เบ็ตตี้เธอทำได้ไงอะเธอใส่แล้วสวยมากเลย ไม่มีอะไรสวยงามไปกว่ามิตรภาพของเราแล้ว ได้เวลาทำความสะอาดสักที เฮ้อแต่เป็นงานหนักจริงๆเลย โอ้ข้อความไหนดูหน่อยสิมีอะไร เอ้ยไบรอันชวนฉันไปปาร์ตี้ล่ะโอ้เดี๋ยว ฉันดูแย่มากเหมือนซินเดอเรลล่าตอนขัดปล่องไฟเลย ฉันออกไปแบบนี้ไม่ได้จะให้ไบรอันเห็นฉันแบบนี้ไม่ได้ ฉันอยากมีนางฟ้าแม่ทูนหัวที่จะเปลี่ยนฉันเป็นเจ้าหญิงได้จังหรืออย่างน้อยก็ทำให้ฉันดูน่ารักขึ้นหน่อยอะ อู้ลงไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่เลยนางฟ้าแม่ทูนหัวอยู่นี่เออเกิดอะไรขึ้นกับเธอจ๊ะ หนูควรจะได้ไปปาร์ตี้กับไบรอันแต่หนูดูสกปรกสุดๆอืมนั่นเป็นปัญหาจริงๆ ฉันช่วยได้นะยืนขึ้นสิ โอเคแต่อย่าเอาหนูเข้ามาในนี้นะคะถึงพวกมันจะเย็บผ้าได้ก็เหอะ ขั้นตอนแรกเอาถุงมือพวกนี้ออกไปก่อน ไหนดูหน่อยมีอะไรอีกอ้อใช่ผมของเธอ อู้ตอนนี้ดูดีขึ้นมากเลย เราต้องการเสื้อผ้าแต่เธอบอกว่าไม่เอาหนู โอ้อุ๊ปส์ฉันบอกไม่เอาหนูไงเจ้าไม้กายสิทธิ์งี่เง่าไม่เอาหนู เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมจู่ๆอยากกินชีสขึ้นมา เออไม่ต้องกังวลนะมาลองนี่กัน นี่ไม่ใช่สไตล์ที่ชอบเท่าไหร่อ่ะ อืมปกติพวกหนูจะมีเซนส์ด้านแฟชั่นนะ ไม่เอาน่าเจ้าไม้กายสิทธิ์อย่าทำให้ฉันผิดหวังอีกล่ะ เวทมนต์หมดแล้วฉันใช้มันมากเกินไปเพื่อเสกเธอให้เป็นเหมือนเดิมว่าไงนะคะเสกอะไรให้เป็นเหมือนเดิมนะไม่ต้องห่วงจ้ะฉันจัดการได้ ฉันแค่ปลดกระดุมด้านล่างออกแล้วสอดชายเสื้อเข้าไปข้างบนนี้ ทีนี้ก็เอาชายเสื้อพันแล้วมัดเป็นปม ได้ละดีขึ้นละคิดว่าไงจ๊ะ คิดว่าคุณคือนางฟ้าแม่ทูนหัวที่เจ๋งที่สุดเลยค่ะเออด้วยความยินดีจ้ะที่รักเอาละขอให้สนุกกับปาร์ตี้นะเบ็ตตี้เดี๋ยว ฉันกลับบ้านไม่ได้ถ้าไม่มีเวทมนต์สงสัยต้องอยู่ที่นี่สักพักอะ ไงเจนนิเฟอร์เธอพร้อมยัง ขอเวลาฉันอีกเดียวนะ เสื้อเชิ้ตตัวนี้ล่ะ มันจะโอไหมนะ ไม่อะ เจนนิเฟอร์เราจะสายกันแล้วนะ แฟชั่นเนี่ยเป็นอะไรที่จะมาเร่งกันง่ายๆไม่ได้นะแอนนี่ อืม อะไรก็ใส่เข้าไปเหอะนะ ไม่สิฉันต้องเลือกให้มันเข้ากัน โอ้ยฉันเลือกไม่ถูกระหว่างสองชุดเนี้ย เจนนิเฟอร์ ทำแบบนี้มันไม่แฟร์เลยนะ เธอต่างหากที่ไม่แฟร์กับแฟชั่นแอนนี่ อ๋อรอแป๊บหนึ่งนะ ฉันคิดอะไรดีๆออกแล้ว แขนซ้าย แล้วก็แขนขวา แล้วก็ติดกระดุมซะ สุดท้ายก็มัดตรงนี้ มัดเป็นโบให้เรียบร้อย และเกือบเสร็จแล้ว สอดเข้าไปให้แน่น แบบนี้เลย Yes นี่แหละที่ฉันต้องการ ชุดเนี้ยสวยที่สุดในโลกเลยแหละ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยจริงไหมเจนนิเฟอร์ เธอรอจนกลายเป็นโครงกระดูกเลยเหรอ การอุทิศตัวเพื่อแฟชั่นของเธอครั้งนี้จะไม่สูญเปล่าแน่นอน หนังสือเล่มนี้นี่ดีจริงๆเลย เฮ้ โอ้เธอนี่จริงๆเลยนะเจนนิเฟอร์ เฮ้ยแอนนี่กระเป๋าเธอเปิดอยู่น่ะ รอก่อนเดี๋ยวฉันปิดให้นะ นี่หนังสือที่ฉันอ่านนะมันสนุกจริงๆนะ ฉันว่าเธอก็น่าจะชอบแหละ เอ่อ ดูเหมือนเราจะมีปัญหาแล้วล่ะ ก็ดึงมันออกไปสิ ฉันดึงแล้ว ว้าว เจนนิเฟอร์ เธอโอเคไหม ฉันไม่เป็นไร แต่ดูจะเจ็บน่าดูนะ เป็นเพราะเชือกนี้แท้ๆ แต่ฉันรู้วิธีแก้ปัญหาแล้วล่ะ นี่แน่ฉันจะดึงปลายข้างหนึ่งมา เรามัดเป็นปมแบบนี้ แต่จะยังไม่ดึงปลายไปจนสุด โดยปล่อยให้มันเป็นห่วงใหญ่ๆหลวมๆไว้แบบนี้ จากนั้นหมุนห่วงหนึ่งรอบ แล้วก็เอาปลายเชือกสอดเข้าไป แต่ยังไม่เสร็จนะ เพราะฉันจะหมุนมันอีกครั้ง จากนั้นก็ดึงให้เข้าที่ให้เรียบร้อย แล้วฉันจะทำซ้ำอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ฉันจะดึงให้มันตึงแล้วก็แน่นหนา เรียบร้อย ตอนนี้ปลอดภัยแถมยังดูน่ารักกว่าเดิมอีก จริงด้วย ขอบใจนะอันนี้ นี่แน่เอาคืนบ้าง